สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เสียงมึงเงียบอ่ะ
สวัสดีครับ
เล่นเฮียอะไรวันนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่น Silent War นะครับ
พ่อมึงดีหมากรุกหมากรุกไทย
ทุย หมากรุกไทยนะครับ
เป็นเกมออนไลน์เล็กๆเราหาเกมไม่ได้แล้ว ที่แม่งคู่
ตาใครวะเนี่ย
ตากู
อ๋อ
กูบอกแล้วกูไม่รอบคอบกูเดินไปที่ไหนกูเดินไปตรงนั้น อ้าวอะไรวะเนี่ย กูเล่นไม่เป็นซะเมื่อไหร่
ผมต้องแพ้คุณปั่นแน่นอนเลยอะ
แน่นอนนะวันนี้คนอย่างคุณต้องแพ้ผมครับ
ใช่ครับ
มันเดินไม่ได้แล้วเฮียตัน ติดสตัน เดินเหมือนหมาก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 ฮอตเลยอะ แดกแม่งแดกแม่ง แดก อือหือแดก อือหือม้าเล่นม้า
อืมหืมแค่นี้เล่นม้า
เอาให้คุณเล่นอะไรอ่ะ
ก็ได้ที่ไม่ใช่ม้า
<laughs> ม้ามึงมานี่กูยืนขึ้นเลย <laughs>
ยืนขึ้นเลย
เขาว่ายืนนี่มึงเน้นอย่างนะ
เอา ไม่กินเหรอวะเนี่ยโอ้
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยม้าคุณอะม้าหน้าคุณอะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวก็โดนไอ้เฮียนั่นแดกอะกูไม่โง่
ภาษายืนได้กินนะเนี่ยโอ้
กูโง่ กูเป็นคนที่ฉลาด
And I here
แอนตาซิน
ซินไตแอนก็พอครับ
อ้าวมึงเดินเร็วเลยครับ มึงซินตาแอนแอนตาซินอยู่นั่นแหละ มันต้องเดินทุกตัวครับ นี่ครับ มาพิมพ์อะไรเนี่ย
ล็อกไง
ไม่เข้าใจขนาดไม่ออก
อะไรคุณเรือคุณมาทำไมครับ
แดกแม่ง
แดกใช่ไหมฮะ
ม้ามึงอย่ามานะ
อ่า แข็งไหม
มึงแข่งไหมกูยืนลงเลย
And I
มึงมาเนี่ยกูยืนลงเลย
มาครับมา
มึงจะ ไอ้เหี้ยถ้าแบบเป็นหมาฮอตนี่แม่ง
อือหือยืนขึ้นเลย
อ๋อไม่ได้นี่หว่า สี่ทิศสี่ทางครับ บอกแล้วเป็นคนที่เล่นรอบคอบเพราะคนอย่างผม
นี่ ยืนขึ้นเลยครับ
มามา
ใครมันมาเห่าแถวนี้เนี่ย
อืมตัน
นี่กินแม่งเลย
กูสามารถเดินได้แปดร้อยตัวภายในหนึ่งวิ นี่
นะอะไรนี่นี่
ม้า
รู้ครับ
ม้าไง ไม่รู้จักเหรอ
รู้ ไม่รู้จักว่ะ
เฮียนี่ตกภาษาอังกฤษหรือยังมา
อะไรภาษาอังกฤษไรภาษาไทย
เนี่ยมันเขียนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ย
นะมันบอกว่าพะแนงหมูเนี่ย
มึงเดินยังมาเนี่ยบนเนี่ย
ไม่ตายเออตายตายแน่นอน
ตายแน่นอน มึงดูตัวกูเดหนึ่งสองสามสี่ตาใครวะ
ตาคุณนั่นแหละครับ
เดินตัวไหนดีกูคิดไม่ออกนะฉันเป็นคนสับสนวุ่นวาย ม้า
ไม่ แอมเครียด กินทียืนขึ้นเลย
อืมต้องคิดก่อนนะ ก่อนเดินต้องคิดครับ
เลยครับไม่บอก ไม่รู้ นะเนี่ยเอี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 ย มาอย่างนั้นเอาคนบุกแล้ว ยืนขึ้นเลย
อืม ถ้าแบบเป็นหมาฮอตนี่กูฮอตแดกนะเนี่ย อืมมึงแดก
ลายมาจนกิน
มึงแดกหมาอร่อยไหม
อร่อยได้ใจทุย
คนเหี้ย
ปิ้งปิ้งย่างอร่อยดี
เหมือนหมากรุกที่กำลังเดินไป
ใส่พริกไทยด้วยคงจะอร่อยไม่แพ้ไม่น้อยหน้าเลยนะเนี่ย
ฉันนี่ต้องฉันต้องยืนขึ้นแล้วแหละ
ยืนเพื่อ
เมื่อย กูเมื่อย
ยืนเพื่อใคร และจะมาไว้ทุกๆอย่างจะเธอก็คือ ไม่มีเราต่างต่าง
มึงแน่จริงมึงแดกไอ้ขาวกู
อืมอืม
มึงแน่จริงมึงแดกไอ้ขาวกูไอ้ขาวมึงไอ้ขาวก็ขาวมึงแน่จริงมึงแดกขาวมึง
ยืนขึ้นเลย
มึงหนีไหมอ่ะมึงหนีไหม
โอ้โหมันล็อกอะไม่เข้าใจไงโอ้ ตึนตึนตึนโตตึง
หมาไม่ยอมให้แดกไอ้เหี้ย
อืมกินแม่งเลย
กินแม่งนอน
แน่นอนนะ
แน่นอน
เน็ต
เดะ เดะ เดะเดะเดะ กูไม่เห็นตัวไหนมึงเดินเลย
ได้แล้ว ได้
หมู
นี่กินเรือแม่งเลยครับอร่อยได้ใจครับ
ม้ากินเรือกูไม่เคยเห็นในประวัติศาสตร์เนี่ย
ไอ้นี่ไง เอออะไรวะสุสาคร
พ่องม้ากินเรือ
สุสาครไงไม่เคยดูไง
เรือบุก มาดิม้าแดกดิ
นี่
ม้าแดกแดกแดก
แต่ก็ได้ ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วนะบุ๊กบุ๊ก แล้วเดี๋ยวขุนเจอขุนน้ำขุนเจอขุน
ท่านขุน
พวกขุนรามคำแหงครับมาหา
เดี๋ยวมึงเจอ
อะไรโอ้มากินเหรอโอ้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะอื้อหือมันยืนขึ้นเลย มันยืนขึ้นเลย and uh, yeah
แอนตาซิน
ก็ยังไงผมก็ชนะครับเนี่ยสามต่อ
กูนี่ถอยหลังเลยนะเนี่ย
ป๊อตจึ้ง
มึงมานี่กูถอยหลังเลยนะเนี่ย
เซอร์ป๊อต เซอร์ป๊อตไม่ใช่เซอร์จอร์จเซอร์ป๊อต อือหือมานี่อือหือยืนขึ้นเลยนะอือหือ แอนตาซิน
รู้สึกว่าฉันต้องเดินแล้วแหละ อะไรวะเสียงว่าปัญญาอ่อน
แอนตาซินตายตายตาย เอากินกินไม่ได้
อ๋อแดก
มา
มันแดกไม่ได้ตรงนี้มันแดกไม่ได้
ตายอย่างเดียวครับอะไรเนี่ย
มันบอกแดกไม่ได้มันไม่ให้แดก
นี่มามา
อะไรมึงอะ
เสมอว่าอะไรหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อะ อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย มึงจะวิ่งไปไหน มึงจะวิ่งไปไหน
อืมโจะ
มันไม่มีปุ่มให้ยอมแพ้ด้วยนะมึง มีปะวะ
ไม่มีป่ะ มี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  แอนตาซิน
คุณชนะในตาคุณเดิมชนะในสามสิบสองตา มันไปข้างหน้าไม่ได้มันไม่ให้ไป
ไปได้ยัง
ไม่ได้มันไม่ให้กินเนี่ยมันไม่ให้ขุนกินขุนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยมึงก็เห็นอยู่ขุนแม่งก็ มึงดู ขุนแดกขุนไม่ได้
เออมันกินไม่ได้อะ
ขุนมันไล่ตีกันอย่างเงี้ย รอบนี้ก็
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงดูดิมันแดกกันไม่ได้ดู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 มึงดู
ต้องต้องต้องเดินให้หมดยี่สิบห้าตาเนี่ยที่เหลือเนี่ยโอ้โหเร็วๆเดินเร็วๆเร็วๆเร็วๆขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย เอ้า <laughs> ลงไปไหน ใช่ไหมมันเดินไม่ได้เลยใช่ปะ
มันแดกไม่ได้แล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มันเขียนว่าอะไรอ่ะตาคุณเดิน ต้องชนะในสิบเจ็ดตาก็คือถ้าเกิดเราแดกไม่ได้ในสิบเจ็ดตานี้ก็อาจจะแพ้กันหมด
เสมอไง
นะ อันตากูเอนตาซิน มันแดกไม่ได้เห็นป่ะมันจะอ้อมเห็นป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ทางไหนมันแดกได้มันจะอ้อม
ใช่เลยครับ
กูอยากรู้ถ้าเผื่อไอ้เลขตัวนี้หมดอะไรจะเกิดขึ้นวะ
ไอ้ม่วงก็ตะโกนออกมา
พอไง กดออกมากูกู ลงนั่งลงเลย กูไม่ยืนแล้วเมื่อย รู้สึกว่ามันจะเสมอไว้เฮีย ตาคุณเดินต้องชนะภายในสองตามันจะชนะได้ไงมันแดกกันไม่ได้ เสมอครับ มา เกมนี้เสมอครับ
อืมตาคุณเดินอยู่นะ
เสมอครับ
ไม่ตาคุณเดินอยู่เนี่ย
มันเขียนว่าผลการแข่งขันในขณะนี้เสมอกัน
แต่ผมไม่ขึ้นเลยนะ
ฮะ
ผมไม่ขึ้นเลย
เอา ใครหัวห้องอะมันจะขึ้น
คุณนั่นแหละ
เออ จบคลิปไปก่อนจบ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 
ไม่ไม่เริ่มเกมใหม่เริ่มเกมใหม่
แล้วก็โอเคเดี๋ยวจบไปก่อน